ลูกนกสองหัว นี่นี่นี่พูดนี่ นี่ทายหรือว่าด่าคะ ดวงใจอัคนีดวงใจอัคนีมันเรื่องอะไรวะ จอมใจยอมทัพไม่ใช่เหรอ คนที่ทายบอกว่าเรื่องอะไรนะ อะไรนะไททานิกอะคุณไม่ต้องทายเลยนะ ผมทวนฝ่าทองไม่ใช่อะ ใช่ อาเธอร์มาอย่าง นั่งมาดีโอ้โห <laughs> คุณอาเธอร์มาแล้วค่ะ อาเธอร์มาแล้ว พระเอกอาเธอร์เรามาแล้ว อาเธอร์มานี้ดิเร็วคนดูเยอะแยะเลย มาเข้ากล้องก่อนสวัสดีคนดูก่อนเร็ว สวัสดีแฟนคลับก่อน สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นลิเกนะคะพูดดิ
วันนี้มาเล่นลิเก
อ่ามาเล่นกับใครครับพูดดิ
มาเล่นกับพี่นุ่น
ให้รางวัลผมด้วยนะครับ นะครับรู้ไหมเออโอเค ประกาศเสนอในท้องเรื่อง โหยคนอยากรู้ขนาดนี้สองพันคนน่ะคนดูอ่ะ สองพันคนดูจะได้ติ้งประมาณห้าร้อย น้อยมาก
ครับท่านใดนะครับยังไม่มีเก้าอี้ลิเกนะครับท่านซื้อบัตรที่เจ้าที่หน้าประตูได้เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเก้าอี้สีชมพูนะครับ
ถ้าได้สิบใบอาจจะบอก ไม่ใช่ค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับท่านใดยังไม่มีบัตรนะครับ
วันนี้ใครที่แบบว่ากลัวฟ้ากลัวฝนเนี่ยไม่ต้องมานะคะอากาศครึ้มมากแต่ว่าลมก็กำลังจะพัดผ่านไปนะคะ
อีกครู่หนึ่งเราได้พบแน่นอนทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี พร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรนะครับ
แม่บัวบานคืออะไรคือกรุงเทพค่ะธนาคารกรุงเทพค่ะเฉียดไปเฉียดมาเหมือนหวยเลยไม่เฉียดเลยค่ะที่แทงอ่ะที่ที่ทายอ่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านซื้อได้เลยนะครับที่เจ้าหน้าที่หน้าประตูนะครับ
ดวงใจอัคนี ไม่ใช่เรื่องอะไรดวงใจ
บัตรลิเกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านใดยังไม่ได้มีเก้าอี้นะครับ
บัวบานคือ ธนาคารกรุงเทพค่ะ
วันนี้คุ้มค่าทุกนาทีแน่นอนกับทีมงานลิเกคุณภาพนะครับ
สวัสดีค่ะ ยอมค่ะ คืนนี้เสนอในท้องเรื่อง
ทีมงานรุ่งฟ้าบารมีพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรวันนี้กลับมาแสดงให้
แต่ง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  แต่งแต่งแต่ง ธนาคารกรุงเทพค่ะ
ศาลเจ้าแม่พิมพ์นะครับ เราพบกับทีมงานนี้มาหลายปีต่อเนื่องนะครับรุ่งฟ้าบารมีคู่กับศาลเจ้าแม่พิมพ์มาเป็นระยะเวลาเกือบสิบปีนะครับที่เราได้นำรุ่งฟ้ากฤษฎามา
ไม่บอก ไม่ใช่